เซียนบุรีรัมย์
ครับสวัสดีครับ
จ้ะเอาเป็นจังไดทางผุ่นฝนตกแน่บ่ทางกรุงเทพเฮา
ครับคืมอยู่ครับ
แสดงว่า
เมื่อวานกับหมดมู่เลยครับ
โอ้แต่บ่ตกเป็นบ่จ้ะ
ครับคึมปล่อยๆ
ยินข่าวว่าฝันดี
ครับฝัน หรือว่าฝันดีกับเป็นได้ครับ เพราะว่า ไอ้มีผู้ชายคนหนึ่งนะ
จ้ะ
คนถือลอตเตอรี่มานี่แหละครับ เป็นปึกบักใหญ่เลยเด้
อืม
หลายร้อยใบกันไป
จ้ะ
เพิ่นน่ะบ่ฮู้จักกับผมเนี่ยบ่ฮู้จักกันเลยเพิ่นว่า ตรวจลอตเตอรี่ให้แน่
จ้า
เพิ่นก็ กินกระดาษใบเดียวมาให้ผมเพิ่นจดรางวัลที่หนึ่งมาให้แล้วเพิ่นว่าตรวจให้เพิ่นแหน่แต่รางวัลอย่างอื่นเพิ่นบ่ได้จดมาให้เลย
โอ้เพิ่นจดรางวัลที่หนึ่งใส่กระดาษ
เพิ่นบอกว่าจดรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียว
โอ้
ครับ แล้วเพิ่นให้ตรวจนะ
ค่ะ อืม
อยู่ในกระดาษแผ่นนั้นน่ะเพิ่นมีอยู่หกตัว
จ้า
แต่ถ้าผมจำเลขข้างหน้านี่บ่ได้ครับ
จำได้แต่ทางหลังติ
จำได้แต่ท้ายสามตัวครับจำได้ทั้งหลัง
อืมตัวใดล่ะจ้า
เพิ่นว่าอยู่ในปึกนี่มีถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ใบหนึ่งเพิ่นว่า ตรวจให้เพิ่นแน่เพิ่นว่าอยู่ในนี่ใบหนึ่งเพิ่นว่าซั่นล่ะ
จ้าอืม ได้ตัวใดน้อเลขนี่หั่น
สามตัวนี่สามตัวท้ายเนาะครับ ได้990ครับ
90มางามแท้ล่ะเลขคืองามแท้ล่ะ
990นะ
โอ้ระวังเลยเด้อ9กับ6กับ6กับหัวไว้แน่เด้อมันบ่แน่เด้นี่ล่ะ
เออ นี่แหละครับระวังน้ำเด้อครับ60นี่
90หรือ 60แม่นจ้ะ
เก้าเป็นหกก็ได้เนาะ
แต่ว่าเก้ามันมีสองตัวแต่ว่าตีไปหลายตัวก็หลายตัวเอาตามที่เพิ่นเขียนให้เนาะ
ครับ ครับ
จ้ะสีใดในกระดาษ
แต่เพิ่นมักเนาะแต่ มันสิเป็น สีดำกับบ่แม่นเด้ครับ แต่มันสิออกเป็นแบบสี สีน้ำตาลอ่อนนี่แหละ
อืมจ้ะ อืม บ่แม่นเพิ่นสิมาให้โชคอีหลีติ
จากเพิ่นว่าได้ยินเนี่ยคนข้างๆกันอยู่ข้างเพิ่นละบอกว่า ตรวจไปโลดเพิ่นว่างั้นนะ
จ้า
เดี๋ยวกันได้โชคของเพิ่นเพิ่นว่า
อืมบ่แม่นเข้าพรรษาเพิ่นสิให้โชคอีหลีบ่น้อเนาะบัดนี้เนาะ
จากแม่นอยู่
จ้าแต่ได้ผู้ชายคนนั้นบ่รู้จักเพิ่นแม่นบ่
บ่ครับบ่รู้จักกันครับ
อืมทรงเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแม่นบ่จ้า
กับบ่เชิงเฒ่าหรอกครับเพียงแค่ว่าเพิ่นก็ บอกว่าคือบ่ตรวจเอง
อืม
ผมบ่ได้มีใบตรวจผมว่ามันบ่ตรวจบ่มีใบตรวจเพิ่นก็ถือกระดาษยื่นให้ผมนั่นเด้
จ้ะ แต่ว่า
ในหันน่ะมีอยู่6ตัวเหรอครับ
โอ้จำได้990ว่าติ
ครับจำท้ายได้อย่างเดียวก็90
อันเลขฝันตะหึงเนี่ยจ้ะ
เลขฝันมือวานเนี่ยครับ
หน่วยพี่น้องเพิ่นสิบ่ไปลาวก่อนติล่ะหึ แต่ว่าก็ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ฝันมือวานนี่แหละครับ
รางวัลที่หนึ่งก็ต้องรัฐบาลไทยเด้ล่ะเนาะ
ครับ สั่งไว้หลายใบอยู่ครับ
แต่ว่าเลขน่ะ990ถ้ากลับหัวเป็น60มันตรงกับเลขสูตรเซียนเด้60น่ะ
ครับ ที่แรกว่าที่ให้3ตัว9ไอ้960นี่แหละครับ
จ้าโอ้บัดนี้มาฝันลัดเป็น990แม่นบ่
ครับแม่นครับ
เฮ้ยสิได้กลับหัวขึ้นหัวลงพร้อมตัวนี้กันว่าจั่งซั้น บ่แน่เด้บักเก่ามันอาจสิลอยมางวดนี้เด้
ครับมีส่วนครับเลขเก้าอ่ะ
แต่ว่าชนไปที่สูตรของเซียนก็คือ60ถ้ากลับหัวเนาะ
ครับแม่น
จ้า คันเลข
ที่จริง3ตัวนี่ผมว่าที่ให้สาวนาตั้งแต่มื้อแรกนู่นแหละครับบ่แน่ใจ
จ้า
ที่ผมฝันเห็นปลาเห็นอย่างผมไม่แน่ใจเลย
ค่ะ แต่ว่าเฮา
วันนี้ฝันได้แต่ของฝันได้แต่ปลาฝันได้จับแต่ปลา
ฝันได้แต่สิ่งแต่ของฝันได้แต่ปลาจั่งซี้บ่
ครับ ครับ
บ่แม่นสิมีโชคแล้วบ่ สิบ่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งคือเพิ่นว่าซะบ่นี่หึ งวดนี้
ก่อนหน้านั้นน่ะ หลังจากที่ ไอ้ลงคลิปแรกไปว่าล่ะผมมาฝันนี่แหละมาฝันว่า
จ้า
ผมได้ไปบ้านนี่แหละ
จ้า
พ่อกับแม่บอกว่าบ่เคยเห็นผมมาจ้าเสียมานาน เลยผูกแขนให้ผม
โอ้ยฝันดีต้นน่ะจ้ะ
ครับเราก็มีคนข้างๆมาปลูกให้แต่ว่าคนที่มาปลูกให้มีแต่คนตายไปแล้วพ่อกับแม่ผมก็เสียหมดแล้ว เพิ่นเนี่ยมาผูกแขนให้
ให้อยู่
ว่าผมบ่เคยเห็นหน้าผมจักเทื่อหลายสิบปีแล้วเพิ่นว่าซั่นแหละ
บ่ได้กลับบ้านจักเที่ย
ครับ
ฝันเพิ่นผูกให้อยู่ดีมีแฮงตัวน่ะมีโชคมีหมานตัวน่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพิ่นก็สิเป็นห่วงล่ะเนาะว่าบ่ค่อยสำบายเนาะ
ครับ
ฝัน
มื้อ ก่อนที่ฝันได้3ตัวนี่แหละได้ ไปทำบุญมานั่นแหละบอกว่า จะมาบอกเป็นปัญหาบอกให้บอกเป็นโตโลดที่สิแม่น
แม่นอยู่ เป็นปัญหาเฮาตีบ่ได้เนาะ
ตีบ่ได้ครับ
จ้าแม่นอีหลีตีบ่เป็นอีหลีถ้าเป็นปัญหานี่สาบนาคือกันถ้ามันเป็นโตนี่
มันก็ตียากครับ มันอยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละแต่เฮานึกบ่ออก
แม่นอยู่จ้า มันปิดเนาะโอ้ได้ฮอด3ตัว990ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ตัว แต่ว่า
ครับตัวนี้สั่งไว้หลายใบอยู่ครับ
จ้าแต่ว่าเลข3ตัวนี่เฮาสิเอาตัวใดใส่จ้า เลข 3ตัวสุดเฮา
สามตัวนี่ตั้งแต่เมื่อผมเฮ็ดไว้แล้วเหรอครับ69ไอ้960น่ะ
960
แต่ว่าช่วงนั้นผมบ่ค่อย
เลข มั่นใจ
แน่ใจผมเลยบ่ทันอยากให้เลย
แต่ว่าก็เอาไปเบิ่งนี่ล่ะความฝันนี่ล่ะลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะ990นี่เนาะฝัน
ครับ
ค่ะ
990นี่ลองเบิ่ง
จ้าข้าแม่นว่าเพิ่นนั่นอยากให้โชคเนาะข้ามีเงินใส่เฮ็ดบุญใส่เข้าพรรษาเนาะ มันก็เข้าพรรษาแล้วเนาะ
แม่นอยู่ครับ
3 เดือนนี่ค่ะเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางข้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นผุดเพิ่นผาย เนาะจ้า
ครับ
ฝันดีคักอยู่ให้โชคให้หมานนั่นล่ะแสดงว่าเพิ่นเอามาให้โชคนั่นล่ะเฮาก็บ่ฮู้จักเพิ่นเนาะ
ครับ ครับบ่รู้จักครับ เพิ่นก็แต่งตัวดีอยู่เด้ล่ะ
จ้านั่นล่ะ
ถือลอตเตอรี่มาบ่แม่นอันน้อยๆดิ ปึกบักไงเลยเด้
ค่ะ โอ้ ถือว่าฝันนี่ก็เป็นตัวเป็นตนเลยล่ะ
อัน ครับคนข้างๆเพิ่นบอกว่า ตรวจให้เพิ่นแหน่สิได้โชคนำเพิ่นเพิ่นว่าอยู่ในวันที่หนึ่งอยู่ในปึกนี่แหละเพิ่นว่าซั่น
แต่ในความฝันน่ะได้ตรวจเลขบ่หรือเอาแต่กระดาษ
ได้กำลังสิตรวจครับแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งมาซี้บอกว่านี่แหละรางวัลที่หนึ่งตัวนี้แหละ ซี้ไปที่990นี่แหละครับ
โอ้ค่ะ
ผมก็บ่ทันรู้ว่าเลขออกตัวใด
แต่ว่าเพิ่นเขียนใส่กระดาษมาให้จ้า
ในความฝันน่ะ เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษมายื่นให้ผม ผม กำลังสิเบิ่งล่ะนี่มีผู้หญิงมาซี้บอกว่านี่แหละตัวนี้แหละวันที่หนึ่ง
เฮ้ย
ซี้ไปตรงที่990นี่แหละครับ
จ้า กะระวังไว้เนาะกลับหัวไว้นำแน่เด้อ990หรือ960เราก็ตัดเลนเอาเลขบ่หลายตัวดอกถึงว่าเลขฝันนี่เนาะ
ครับ ครับกลับกันเก็บบ่หลายโตครับ
จ้ากลับไปกลับมาก็
สามโตเองสามชุด
มันเป็นเลขเบิ่นหน้านำเนาะ
ครับแม่น
990ก็บ่แน่ล่ะอันนี้ก็เป็นความฝันเว้าสู่กันฟังเนาะ
ครับแม่นอยู่หาเพิ่นให้มาให้โชคเนาะ
ก็ผู้ใดมัก แม่นจ้ะ FC ก็ถามมาหลายอยู่กับความฝันกับผู้ลางคนก็ไปตีเอาแต่ว่างวดนี้คือได้เป็นโตนั่นล่ะเนาะเซียนเนาะ
ครับไปทำบุญมาแล้วขอเป็นตูบ่อยากได้ปัญ้หา
จ้ะ โอ ค่ะโอ้ยสาธุเด้ออนุโมทนาสาธุช่วงนี้คนก็เดินสายทำบุญเพราะว่าเข้าพรรษา
ครับแม่นอยู่
จ้ะจ้ะเอาบ่รบกวนเวลาจังไดงวดนี้ก็ได้ฮอดปานนั้นก็ให้พุ่นละเด้อถึกรางวัลใหญ่คือเพิ่นว่าเด้อในความฝันน่ะ ให้มีโชคัมีหมานในเงินทำบุญ
คร บขอให้โชคดีทุกท่านล่ะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆจ้าหมานๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับเช่นกันครับสวัสดีครับ